ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะในวันนี้ผมก็จะมาดูไฮไลท์ของน้องๆ FC นะครับที่ส่งเข้ามากันนะครับผมนะฮะก็มีหลายคนมากนะที่ส่งกันเข้ามานะฮะขอบคุณมากนะครับผมสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะส่งไฮไลท์มาให้ผมดูนะครับนะหรือว่ามาให้คนอื่นดูด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็สามารถที่จะส่งมาได้นะครับนะที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมนะใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมเนาะโอเคซึ่งทุกเอ่อ ที่ผมจะมาทำคลิปผมก็จะมาโชว์ไฮไลท์ของผมก่อนนะครับผมนะนี่เลยนี่ก็คือเป็นไฮไลท์แวนของผมนะครับผมนะเล่นแวนปกติเลยนะครับผมนะเดี๋ยวมาลองดูกัน เหี้ยไปแล้วหยานไปแล้วหนึ่ง วอลเลตไปต่อฮะซีเนียลไปต่อครับผมนะฮะวอลเลตเกิดมาไปต่อฮะ จังหวะนี้โอ้ เดอะแฟตมาโอ้โหไม่ได้โอ้ผมตายฮะมีเกิดแล้วก็ ulti ได้สองครับผมนะซึ่งคลิปนี้ก็ได้ mega kill เลยนะครับผมเนี่ยก็ เชี่ยอันนี้ก็คือไฮไลท์ของผมเองนะครับวันที่จะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูของน้องๆกันดีกว่านะครับว่าจะมีใครเด็ดกว่าผมไหม <laughs> โอเคฮะเราไปดูไฮไลท์แรกที่เขามีคนส่งมาดีกว่านะครับผมนะฮะ อ้าว ว่ามีเพลงด้วยวะ ไม่รู้ว่ามันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะอันนี้ เฮ้ย อะไรอะ อุ้ย คือ คือยิงแล้วกด skill ซูมยิงเลยเหรอหรือว่า ulti วะเมื่อกี้ผมดูไม่ทัน อุ้ย เชี่ย อีโคตรไวก็อารมณ์แบบว่ากด skill สองแล้วโดนเลยนะครับผมนะแบบซูมยิงโดนเลยไม่ใช่ ulti นะครับผมนะเชี่ยโคตรเอา โอเคเรามาต่อที่ไฮไลท์ที่สองนะครับผมนะฮะ เฮ้ยรอบนี้เป็นเจสสิก้าว่ะ เฮ้ยเชี่ยขี่กับตัวใหม่ โอ้ เชี่ยรถถัง combo ในฝันเชี่ย รอดไปน่ะ โอ้ โอ้รอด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 เพื่อนตามไม่ combo ในฝันเลยผมอยากเล่นอย่างนี้มานานแล้วนะ โอ้ เชี่ย เอ้ยผมชอบช็อตแบบขี่รถไปมากเลยแบบบัมบัมบัม combo ในฝันเลยฮะ โอเคไฮไลท์ที่สามนะครับผมนะฮะ เอาหมด มาละ ทำอะไรกันอะ อ๋ออุ้ม อ๋อพุ่มห้าตัว อย่าบอกนะเลยล่างกูว่าละ อุ้ยขี่รถถังไปคันนึงว้าว เอ้าโอ้ยมันเกาะมันเกาะ อะไรเกาะเฮ้ยอย่าบอกไอ้เหี้ยเลี้ยวกลับมาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเลี้ยวกลับมาไอ้เหี้ยโคตรเท่ คือตอนแรกอะไปปุ๊บอย่าไอ้อะไรวะอาเลนมันแบบกด ulti ตามนะเขา ulti ตามรถดูนะเห็นปะ ulti ตามรถแล้วรถก็ไม่ยอมชนนะเขาเนี่ยแล้วก็วกกลับมาชนอีกทีตุ้ม ไอ้เหี้ยเราได้คิวด้วยนะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยโคตรเท่ โอเคไฮไลท์ที่สี่นะครับผมนะฮะ อุ้ย ไฮเตะ อุ้ยรอดว่ะ เฮ้ยเอารอดเฉยเอารอดได้ไงวะ เหี้ย skin โคตรสวย โอเคเดี๋ยวมาดูไฮไลท์ที่ห้านะครับผมนะภาพก็ไม่ค่อยชัดนะครับผมนะฮะก็สามร้อยหกสิบ พี เองนะครับผมนะนี่ อะไรอันนี้เขาเล่นแรดฮะ เฮ้ย เฮ้ยมีพุ่มอีกตัว อ้าว <laughs> ได้ฟรีไปอีกตัวเลย <laughs> อ๋อ double kill เอาแค่นี้เหรอไฮไลท์โอเคโอเค โอเคไฮไลท์ที่หกป่ะนะครับผมนะฮะก็เอามาจากใน TikTok นะครับผมนะถ้าแบบโหลดคลิปมาจากใน TikTok มันจะไม่ค่อยชัดผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับผมนะดูดิคือภาพโคตรเบลอร์ดูแทบไม่ออกเลยคืออะไรแต่ก็ดูไปก่อนกันละกันเนาะ เขาเล่นตัวอะไรผมยังไม่รู้เลยเชี่ยโคตรเบลอร์ อ๋อนั่นฟอร์เรนอุ้ยอุ้ยอะไรไม่รู้แต่ที่รู้คือลำ ลำ อุ้ยไอ้เชี่ยไม่ตายวะ ไอ้เชี่ยไม่ตายเออสวย <laughs> ได้หมดเลย เออแก๊กดูสวยก็คือแบบดูแทบไม่ออกเลยคือมันเบลอจัดเลยทุกคน โห โอ้โห ดูไม่ออกเลยตอนเนี้ย มันโอ้ยโอ้ยแต่ที่รู้คือแบบ สี่หนึ่งว่าเมื่อกี้เชี่ย โอ้จบแล้ว โอเคฮะเรามาดูไฮไลท์ต่อไปกันดีกว่าจำไม่ได้ว่าอันดับที่เท่าไหร่นะฮะโอเคเราไปดูดีกว่า เฮ้ยบัตเตอร์ไฟ เฮ้ยไม่ใช่ดิ อาเลน อุ้ย เชี่ย ที่กูบอกเลยอาเลนช็อตนี้ไม่ตายง่ายๆมันดูดเลือดฮะ นี่ไงกูว่าละ เชี่ย พลิกเลยไม่กล้าคิวเลยเหรอ เชี่ยดูไปดิ กด ulti วะ ไปตีก่อนตีปกติปรับได้หนึ่งคิวได้สองคิวแล้วก็โดดมาแล้วก็ได้สามคิวอีกตรงนี้อ๋อ เรียบร้อยสวย โอเคฮะไฮไลท์ต่อไปนะครับอุ้ยเดี๋ยวหูนี่ภาพชัดขึ้นมาเฮีย อุ่นใจเลยกูภาพชัดเฮ้ยอะไรอ่ะเขาให้ดูดูอะไรอ่ะแล้วเขาเขาเล่นตัวไหนอ่ะ เขาเล่นแวนเหรออ๋อเฮ้ยไม่ใช่กาลีหรืออะไร เขาล็อกเขาไม่ล็อกตัวแล้วเขาให้ดูหมดเลยแล้วผมจะรู้ได้ไหมเขาตัวไหนเนี่ย <laughs> เขามาหลอดแน่เลยเนี่ยเนี่ย โอ้โหมันอะไรกดไข่อุ้ยนี้น่าจะแรงแบบ คอมพิวเตอร์คอนนะดูสักทรง โอ้โหโอ้โหน่าจะเป็นมาหลอดนะครับผมเลยโอเคผมได้จับใจความได้ละ นี่นี่เหลือหนึ่งหนึ่งเอ้ยเหลือแต่มาหลอดละ เฮีย มาหลอดสู้กับต้นไม้เฮียโดนปาดฟรีต้นไม้ผมบอกไว้เลย เฮ้ย ยังไงเอ้าโหโดน cancel skill ไอ้เชี่ยหรือว่าเขาเล่นเป็นต้นไม้ไปเชี่ยโคตรถึกเลย เฮ้ยสวยอู้ เขาได้เล่นเป็นต้นไม้แล้วเมื่อกี้เออไอ้เชี่ยโคตรถึกอ่ะ เฮ้ยสวยสัตว์เลยเมื่อกี้ โอเคไฮไลท์ต่อไปนะครับผมรีบภาพชัดขึ้นมาโอ้โหดี เขาเรียกไออาเลนส่วนใหญ่ไฮไลท์จะเป็นพวกอาเลนนะครับผมเฮ้ยโหโดดใส่เพื่อนอย่างนี้เชี่ย เชี่ย โอ้โหเกือบ mega ถ้ามันไม่หนี เฮ้ย ไม่โคตรสวยจอเมื่อกี้ โอ้โหผมยกให้ เขาเรียกอะไรนะ ไฮไลท์นี่เป็น เอ็ม วี พี ของคลิปเลย mega kill อยู่ เชี่ย เฮ้ยของจริงอันนี้คือของจริงตอนแรกคือแบบว่า ผมอาจจะ เอ็ม วี พี ในคลิปนี้อะไรอย่างงี้นะครับผมนะแต่ก็เฮ้ยมีคนนี้เข้ามาเดี๋ยวดูใหม่ดิ เนี่ยไอ้เหี้ยผมชอบช็อตนี้มากเลยคือแบบว่าล็อกหัวล็อกหัวกิลเดอร์แล้วกิลเดอร์ไม่สไลด์ไปหาเพื่อนแล้วโดนหมดทีมเลยแล้วก็โอ้โหดูดิ ไอ้เหี้ยอย่างเวอร์ ดูดิ เฮ้ยโอ้โหคลิปนี้ไฮไลท์นี้เป็น เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี ของคลิปผมเลยนะครับผมแล้วตอนแรกก็นึกว่าคลิปจะมีใครสู้ผมได้หรือเปล่าวะโอ้โหอันนี้แบบ เหี้ยของจริงสวยสั่นเลยอะ โอ้ mega kill อยู่ฮะเหี้ยเป็นไง ของจริง โอเคนะเนี่ยเป็นไฮไลท์สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผมนะฮะก็หมดแล้วเนาะ เขาเล่นเป็นไบค์ เชี่ยมาดิเชี่ย เชี่ย mega เลยปะนี่ช็อตนี้ เชี่ย เชี่ย ไม่กล้าว่ะไอ้เหี้ยยากแล้วผมจะให้ใคร เอ็ม วี พี คลิปนี้ว่าดีวะทุกคน จากเอ่อไบค์กับอาเลนตามเมื่อกี้ไฮไลท์เมื่อกี้ทุกคนให้ใครเป็น เอ็ม วี พี ของคลิปนี้ดีทุกคนหรือจะไปคลิปผม เฮ้ย เชี่ย ไอ้ที่ มันยากว่ะคือแบบว่ามันจังหวะเข้ามันแบบว่า สามหนึ่งสี่หนึ่ง เหมือนกันอะ ไอ้เชี่ยให้ใครดีวะ โอ้ยลำบากละ เอ็ม วี พี สองคนเลยได้ไหมไม่ได้เด เอ็ม วี พี ต้องมีแค่คนเดียวดิเชี่ยแป๊บนึงผมขอหาแป๊บนึง เชี่ยใคร เอ็ม วี พี ดีวะทุกคนดูฮะคลิปนี้ คลิปนี้กับคลิปเมื่อกี้ใคร เอ็ม วี พี ครับผม เนี่ยดูดิ ใจจริงนะคือผมอยากให้คนเนี้ย เอ็ม วี พี มากกว่าเว้ยทุกคน คือแบบช็อตแต่ละช็อตมันสวยมากอะ แล้วคือแบบ โอ้โห แต่ว่าถามว่าความต่อเนื่องเหรอความต่อเนื่องคลิปเมื่อกี้มันต่อเนื่องมันได้คิวแบบต่อเนื่องเลยอันนี้มันมันนานไปหน่อยเออเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมเนี่ยใครให้ใคร เอ็ม วี พี ก็คอมเมนต์มากันละกันนะครับผมเนี่ยไอ้เหี้ยผมไม่ขอตัดสินกันละกันไอ้เหี้ยมันตัดสินไม่ออกจริงๆนะครับผมเนี่ยก็สำหรับคลิปนี้ฮะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบาย เอ้ยลืมลืมนะครับผมนะสำหรับใครที่บอกว่าจะอยากจะส่งไฮไลท์นะครับผมนะดูอีกรอบก็ได้เดี๋ยวระหว่างผมพูดเนาะก็ใครอยากที่จะส่งไฮไลท์มาให้ผมดูหรือว่ามาทำคลิปอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็สามารถส่งมาได้ทางใต้คลิปเลยนะครับผมนะก็ผมขอแบบภาพชัดๆหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับ ไฮไลท์ไหนที่ผมข้ามไปในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยนะเพราะมันแบบมันมันภาพมันไม่ชัดแล้วมันบวกกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไร มันมันก็ไม่ได้แบบไฮไลท์ขนาดนั้นบางคนแบบฆ่าแค่ตัวเดียวเอาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มันมันก็ไม่เชิงไฮไลท์นะผมว่าผมอยากได้แบบไฮไลท์แบบโหดๆหรือมันก็ช็อตเท่ๆนะหรือช็อตฮาๆก็ได้นะครับผมนะโอเคก็ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye